โอ้ my god ทุกคนครับ ทาดา กิจกรรมอันยิ่งใหญ่ที่สุดในเทศกาลคริสต์มาสครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะฮะจะอธิบายถึง กิจกรรมและตัวใหม่อย่างไคเดรู ด้วยนะครับผม สนามใหม่ทุกคน รู้สึกถึงความหนาวเหน็บ เอ้ย คูลมากๆนะครับ เปลี่ยนสนามให้กลายเป็นหิมะ และเปลี่ยนทุกชีวิตให้เป็นคริสต์มาส ไอ้ปิกาจูมันน่ารักจุงบุย โอ้มีโอ้โหเขาเรียกอะไรนะ กวางเรนเดียร์กับเขาเรียกอะไรวะ นั่นแหละ โอ้ยใส่หมวกด้วยน่ารักสุดๆเลย แต่ผมไม่ได้เล่นปูสิน่าเสียดายเฮ้ย โอ้ มีเป็นเชฟเหรอ เชฟอูอูเชฟคาบิกอน แล้วก็เชฟปาเลียส อะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ในที่สุดนะครับไคริวมาแล้วคนไฟโอ้โหพุ่งชน อ๋อนี่มันอุกกาบาตหรือเปล่า ว้าชุดเต็มไปหมด ตังไม่มีแล้ว โอ้ยแล้วนี่อะไรนี่อะไร คืออะไรอ่ะ อ๋อมีหมวกทุกคนเลยเหรอ อ๋อย น่ารักเวอร์ นี่สิถึงเรียกว่าคริสต์มาสนะทุกคนนะ อ๋อ ฟินจังเลยโอ้เป็น snowball ได้ด้วยเหรอเฮ้ยฟีเซอร์ อ้าย ยินดีต้อนรับสู่ Jingle Bell Jingle Bell เลย เริ่มวันที่12ไม่ใช่15ธันวานะครับผม อ้ายทุกคนดูทุกคนดูอันแรกก่อนเลยนะครับ ด่าน เปลี่ยนเป็นคริสต์มาสหมดเลยนะฮะด่านเป็นคริสต์มาสหมดเลยแล้วก็ เปลี่ยนธีมจากธรรมดาให้กลายเป็นคริสต์มาสนะฮะ มีต้นไม้กวางเรนเดียร์นะคันเลื่อนนะฮะชุดคริสต์มาสสุดเท่ และที่สำคัญนี่ ไคริวของเราขอดูที พ่น เนี่ยลงมาพร้อมอุกกาบาตโคตรเท่นะฮะแล้วก็ชุด นะมีชุดเชฟนะฮะ แล้วก็ชุดคริสต์มาส แล้วเมื่อกี้กันหนึ่งเฮ้ย ฟิเซอร์อยู่ไหนวะ ว้ายฟิเซอร์ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นด่านกิจกรรมนะฮะก็ต้องไปตีฟิเซอร์เอาอะไรอย่างนี้ ผมดูแลกิจกรรมเยอะแน่นอนนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ เจอกันวันที่ เดี๋ยว เจอกันวันที่เท่าไหร่12ป่ะหรือ15 15นะครับผม15นั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่รอนะฮะเจ้าไคริวแล้วก็มาแน่นอนฮะแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะ แต่เห็นบอกว่าวันที่15ก็ไม่รู้ว่าเข้า15หรือเปล่าแต่พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้นะฮะก็ไปเล่นอามาโจกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะน่าจะได้เล่นด้วยแหละนะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใน พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ความตื่นเต้นความไฮมันสิ้นสุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็รอความฟินในอาทิตย์หน้ากันเถอะครับทุกคน Merry Christmas ครับแล้วก็มาเจอกันในเกมนะฮะจัดไป